Yourself out of there. Hey, you don't want
เฮ้ยสวัสดี
I ain't here to cause trouble.
ทำอะไรอยู่เหรอพี่ ปล้นคนหรือเปล่ามึงปล้นคนหรือเปล่าวะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
Don't mind me.
กูถามว่ามึงทำอะไร <laughs> เฮ้ยทำไมมีศพคนตรงนั้นวะ
shot to
เฮ้ยไอ้บักฮานี่
You know that?
All right.
โอ้ย
Oh,
ใจเย็นใจเย็น
I really am done.
มึงใจเย็นก่อน
You goddamn idiot.
มึงเป็นคนไม่ดี <laughs> เฮ้ยอย่าลุกขึ้นมา นี่แน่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 
I'll kill you again anyhow.
มึงเป็นคนไม่ดีนี่หวะ <laughs> ไอ้นี่เป็นคนไม่ดีแน่เลยนะผมว่านะ บรรจุกระสุนเตรียมพร้อม มันเล็งปืนใส่เราก่อนแต่ต้องเป็นคนไม่ดีดินี่ เป็นคนไม่ดีสินะเกน่ะ <laughs> เสร็จบอกกล้องดองเลย มันเป็นคนไม่ดี โดของมันซะเลย <laughs> ท่าทางไอ้นี่มันคงจะปล้นคนสินะอาเธอร์ใช่ไหม มันมาปล้นเขาแน่เลย เราก็เลยต้องปล้นมันต่อปล้นเว้ย ปล้นมันต่อเลยนี่ไง ศพคน โดของได้ไหม ไม่มีของให้โดไง นี่ลุงคนนี้เสร็จบอกกล้องดองเลย <laughs> เออท่าทางจะโดนปล้นจริงๆนะ ดูจากทรงแล้ว เฮ้ยเก็บอะไร ไหนๆก็โดนปล้นแล้ว โดนปล้นแล้ว เอามาทิ้งที่แอบๆหลบๆเลยแล้วกัน <laughs> นอนตรงนั้นเลยนะ โอ้น่าสงสารมาเลยโดนปล้น มีอะไรให้เราเอาไหมเนี่ย ไม่มีอะไรให้เราเอานะครับ โอเค ไปกันเถอะ ไปตามทางของเราแล้วกัน ผมคือจอห์นอาเธอร์ Red Dead Redemption ภาค 2 แดงตายไถ่ถอน เมืองบอกคนขี้บาป <laughs> มันคงจะพาเราไปหาเจ้า กัปตันเฟเวอร์สินะ
Here we are. There's my men up ahead.
ผู้กองเป็นผู้กองหรือนายพลวะนายพลเฟเวอร์นะ ไอเวเฟอร์เวเวอร์นี่แหละ
This way.
ตามฉันมาเลดฟอร์เราต้องตามเลดฟอร์ไปนะครับพ่อใหญ่เลดฟอร์ ตามพ่อใหญ่เลดฟอร์ไป พ่อใหญ่เลดฟอร์ไปนี่โอ้ย มึงขี่ดีๆสิว่าชาว
Oh.
<laughs> ขี่ม้าชนในชาว ชาวชื่อชาวเหรอ ขี่ม้าดีๆอาเธอร์ไปชนเข้าไปเรื่อย ลงได้เลยเว้ยที่นี่แหละ บรรยากาศความเป็นอินดี้คาวบอยนะครับ อินเดียแดงก็มี เกมนี้ Red Dead Redemption ภาค 2 DM 2 Red M ใจเย็นอาเธอร์ ในฐานะที่กูเป็นคนเล่นมึงอย่ากระโตกกระตากนะเว้ยตั้งใจฟังแล้วก็สนทนากัน
We come in peace.
Hello again.
เจอกันอีกแล้วนะ
Who are these two?
มึงทั้งสองตัว
Friends of my people.
เขาคือเพื่อนผมสองคนนี้
Looking fellows.
Yeah, they won't.
ดูท่าทางมันคงฉลาดมากนะสอง คนนั่นนะ
Well, I should hope not.
<laughs>
Listen, Mr.
ฟังนะมิสเตอร์
Chief.
Yes, Mr. I can't say that silly name.
In English, they call me Rainsfall.
Yes,
มันเปลี่ยนมุมมองได้นะ
I'm sure they do.
ไอ้ผู้พันเฟเวอร์เนี่ยเป็นคนเจ้าเล่ห์นะครับ
We're all Americans here.
มันเป็นคนเจ้าเล่ห์เนี่ย
Want an outcome.
เรามากับ
Frankly,
กัปตันมอนโรแล้วก็
confused.
ลุงเลดฟอร์แล้วก็ชาวนะครับเพื่อนของเรา
Your men a little more
ต่อรองเรื่องที่ดินนะครับ
opinion. Keep breaking peace treaties we've made, causing disturbances in everybody's lives.
ไอ้นายพลเฟเวอร์นี่มันท่าทางมันจะแบบ
Being a gentleman.
หาทางให้คนมาขุดเจาะน้ำมันในพื้นที่ของอินเดียแดงนะครับ
There are limits.
เฮ้ย
Let me
มึงไอเหี้ยอะไร
very.
โอ้ยอาเธอร์ไอวะ
Are you okay, man?
มึงเป็นอะไรไม่หนู
Jackson, take him away.
ไอหาพ่องเหรอสกปรกชะมัดเอามันไป
You're a gentleman with limits?
Are you being facetious, sir?
มึงไอ ทำไมไม่หยุด
Come this way, buddy.
ผ่านไปที่อื่นคนเขาจะประชุมกันเสือมาไอ
Captain Monroe.
โอ้เสียบรรยากาศการประชุมมาเลยขออภัยครับท่าน
That's,
เฮ้ยมึงมาพักทางนี้ก่อนแล้วกันนะ อาเธอร์ป่วยนะครับ
Quite
Sure.
พระเอกของเราป่วยเว้ย
I'll fetch you some water.
พักผ่อนนะพวก
Thank you.
ฉันสบายไม่เป็นไรเพื่อน อาเธอร์กู
No,
<laughs>
no.
You know he's going to have Monroe
เฮ้ยไอ้ผู้พันเฟเวอร์มันเป็นคนไม่ดีนะเว้ยมันคิดจะหลอกใช้
court-martialed.
เรดฟอร์
And make it a disgrace.
กับกัปตันมอนโรให้เป็นแพะรับบาปเว้ย
Seems like
ทำไมต้องทำอย่างนั้นด้วยวะอาเธอร์เราหูดีนะครับ
Favors is lying
บังเอิญได้ยิน
because he thinks it's a lie.
<laughs>
Because he thinks Monroe is a patsy.
ไอ้ผู้พันเฟเวอร์มันพยายามจะโกงนะครับ
He's convinced he has something to do with those vaccines getting stolen.
มันจะหลอกให้มาสนทนาแล้วก็
Monroe
ให้กัปตันมอนโรเป็นคนดี
possession of the Indians.
เป็นแพะรับบาปนะ
So he removes
บังเอิญอาเธอร์กูได้มาได้ยินได้ฟังพอดี
Favors wants him tried for treason. Hanged.
มึงก็รู้ไอ้เฟเวอร์มันสารเลวแค่ไหนมันตอแหล
Favors care about the Indians.
เรื่องไอ้ดินเรื่องอินเดียแดงนั่นน่ะ
Now,
พื้นที่ดินนั่นน่ะ
his whole professional life. You know what they say about him. Hightail Favors. The man
บักห่านี่มันจะหล่อใส่
Poor
กัปตัน มันจะหลอกกัปตันมอนโรเป็นแพะรับบาปนี่วะ
But still, he's
มึงเด้อกูบังเอิญได้ยิน <laughs> อาเธอร์เราได้ยินเฮ้ยต่อมความดีกูแตกแล้ว
Yeah, come on.
ทางนี้เว้ย ครับผมกำลังไปครับผม
New lands. The lands you currently occupy belong to the United States government. Why is this so confusing, sir? Why?
ทำไม
Good day, Colonel Favors.
ผมขอลาก่อนครับ ถ้าทางจะคุยกับพวกมึงไม่รู้เรื่องกูเลดฟอร์ขอลาดีกว่า
Remarkably unproductive. I'm afraid the federal
<laughs> เดี๋ยวมึงจะโกงกู
clear, Colonel, that it wanted peace.
ลุงเลดฟอร์ก็รู้ว่าคุยไม่รู้เรื่องแกเลย ขอตัวไปเลยนะครับ
Broken by anybody.
กัปตันมอนโรเป็นคนดีเถียง ครับ
And did it want
เถียงผู้บังคับบัญชาหรือมึง
from a junior officer?
มันแค่ทหารตอกต่อย
Was that its plan too, sir? You insult me.
มึงมาเถียงกูเหรอ
You insult the regiment. Arrest this man.
Arrest me?
Gross insubordination.
มึงอย่าพูดมากมึงเป็น แค่ผู้น้อย
Disobeying an order. Treason.
Are you mad?
มาหาเถียง ผู้ใหญ่
Had those vaccines stolen,
<laughs> ปากมั่ว
disrupted a negotiation.
เฮ้ยมึงอย่าทำกัปตันมอนโลกูล็อกเลย
So, get in that pen.
ใจเย็นก่อนเอาเถอะ
Let's get out of here.
เฮ้ยมึงจะโกงเลยเฟเวอร์
My mouth shut.
กูรู้แล้วมึงจะโกงให้เขาเป็นแพ้รับบาป มึงอย่าเช้าพาไป
Kill this man. But shall.
เราต้องพาไปจากที่ปลอดภัย
Charles, Captain Monroe.
มึงอย่าขยับนะแม่งกูยิงนะ
We're getting out of here.
<laughs> เราต้องพาเขาหนีสินะ
Get off me!
You won't get away.
รีบขึ้นมา เห็นให้ป่าลาบเล่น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  <laughs> เห็นป่าลาบเลย เอ้ยดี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  เร็ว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  มันจะโกงเรา <laughs> ไอ้เฟเวอร์มันโกงนะครับเราต้องหนีมัน เราต้องพากัปตันมอนโรหนีนะ เฮ้ยมันมาแล้ว กลับหลังหัน เฮ้ยกลับหลังหัน
You see how you like.
Yes yeah เฮ้ยเดี๋ยว เติมก่อนเราจะเสร็จกับกล้องด้องเว้ย เฮ้ยมันดัก ทางไหนวะ เฮ้ยกูไปผิดทาง ลงมา
Can you shoot?
I can't do it.
They're trying to kill you!
I swore an oath.
เข้า cover
Push it up, push it up. I don't think we're...
ทางไหนวะ
Go to hell. Arthur, get back to Monroe.
เรามีระบบ
Don't think Monroe.
คุ้มครองมอนโลคุ้มครองมอนโล เดี๋ยว เติมมันนี่กันเว้ย
What's our plan here?
Find a log and wait for the battle.
มีใส่มีหันบ่
I am sorry, Mr. Morgan. I cannot kill these men.
Good.
We're sitting ducks here.
เดี๋ยวก่อน อันนี้คือบทเว้ย
I knew this was a mistake.
More of them! Just hold!
เยี่ยยิงกระด้งตูดบ้ามากเลย เฮ้ยลบลบลบ อุ้ย อย่างนี้ต้อง มึงต้องเจอไดนาไมต์
Favors wanted this to happen.
<laughs> เดี๋ยวนะกูจะตาย ลบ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  ว่ามากเลย ต้องลูกซองเว้ย
It was meant to be a truce.
เฮ้ย เฮ้ยระเบิดระเบิดเอาระเบิดให้มันกินอีก มึงเอาไปได้ทำไมเปิดดากระสุน
How did this go so wrong?
ไปอีกได้ทำไม <laughs> มันโผล่ใกล้ กระด้งหน้าเลย กระด้งหน้านี่แน่ เฮ้ยมีสองตัวเลย บรรจุกระสุนเฮ้ยข้างหน้าตัวหนึ่ง <laughs> เราต้องใช้ปืนสั้นแล้ววะ ปืนสั้นเรา
Let's go. Captain Monroe, you're with me.
คุ้มครองกัปตันมอนโร หายวะหมดแล้วเหรอ หมดแล้วนี่วะ โด มอนโรโดของ ไปหนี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  ไอ้มอนโลเร็วเร็วเร็ว ชนกัปตันมอนโล เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ยวางกูเป็นอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมอนโล ไอ้เหี้ยมากูเป็นอะไรวะ เอาข้าวโพดมากิน เราคุมม้าไม่ได้เว้ย เฮ้ยไอ้ม้ากูเป็นไรเนี่ย เฮ้ย มึงเป็นไรวะไอ้ม้า ม้าเรามันตื่นเว้ย ม้าเรามันตื่นว่ะ ให้มันกินอะไรดีวะ ไอ้สัตว์
I think we're fine.
ม้ามันตื่นม้ามันตื่น
Clear. Everybody okay?
เฮ้ย กัปตันมอนโรโดนม้าบั้ม
Not really.
เอ้ยม้ากูเป็นอะไรวะ
What do we do?
มึงจอด
You get out of here. Fast.
วิ่งอย่างเหี้ยอะไรเนี่ย
Take me to the station.
ไอ้ม้า อะไรวะ
Can't believe that just happened.
ม้าเรามันตกใจ อะไรวะ
Been an army man my whole life.
I heard them talking. They was gonna have you hanged for treason.
เหี้ย game over เลยสัตว์ โอ้ย เดี๋ยวเข้าเราต้องรีบพากัปตันมอนโรหนี <laughs> เมื่อกี้ม้าชนกัปตันมอนโรตายก็
You wanna do it?
ไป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 
I think we're finally in the clear. Everybody okay?
Not really.
ไอ้เฟเวอร์เป็นคนสารเลวมันตอแหล
You get out of here.
<laughs> อย่าไปพูดกับมันเยอะ
Take you to the station.
เราต้องหนีไป
Can't believe that just
มอนโรกัปตันมอนโรมึงเป็นคนดี
I've been an army man my whole life.
อย่าให้ เขาต้องมาเสีย ชีวิตเพราะไอ้พวกราชการโกงด้วยอาเธอร์
I heard them. They was gonna have you hanged for treason.
<laughs>
Can't die for those fools.
กัปตันมอนโรเป็นคน ดีมากนะเป็นทหารที่ดี
What about the chief?
We'll do what we can.
แต่ผู้บังคับบัญชาเป็นคนชั่วนะครับ นายพลเฟเวอร์เป็นคน ชั่ว
Guess I won't be submitting my report.
มันจะหลอกให้กัปตันมอนโรนี่เป็นแพะรับบาปนะครับ ใส่ความ อาเธอร์เป็นคนดีก็เลยต้องช่วยเหลือ คนดีเว้ย ให้รอดพ้น นี่คือภารกิจของเรา <laughs> ตลกมากเลย
What are you doing?
Whoa.
เดี๋ยวเข้า โอ้อาเธอร์มันถือปืนแบบประโจงแจ้งเลย อาเธอร์เราป่วยนะครับใกล้จะตุยแล้ว <laughs> อาเธอร์กูก็จะปุยแล้วส้นตีนติดคอ
Get out of here, Captain Monroe.
I fear it may be Mr. Monroe from now on.
I'm sorry about your career. Here.
ไปกัปตันมอนโร มึงเป็นคน ดีเอาเงินนี่ไป
Here's some money. You take it and get out of here.
ไปใช้ชีวิตใหม่
Start a new life.
มึงอย่ามาคบกับคนไม่ดีอย่างพวกผู้พันเฟเวอร์เป็นคนไม่ดี
Thank you.
มันจะเอามึงแพ้ระบาปโชคดีนะ
Jump on a boat.
ไปอยู่ประเทศไทยก็ได้ประเทศไทย
Port Guam.
<laughs> ประเทศไทยน่าอยู่ที่สุดขอบใจมากนะอาเธอร์
Meet you back again.
แล้วเจอกันที่ค่ายด้วย
Mr.
โอ้ไอแหลกเลยมิสเตอร์มอร์แกนเหรอ
Morgan.
Well,
คุณเป็นอะไรหรือ เปล่า
you're better. What are you doing here?
สวัสดีครับคุณ แม่
On my way down to Mexico. They're finally sending me on a mission.
<laughs> ภาคมั่ว
Brother Dorkins is very jealous.
โอ้ยผมสบายดีไอ ไอจนจะเสร็จกล้องดองแล้วนี่ มันน่าสงสารมากพระเอกเรา
What's wrong?
ป่วยหนักเป็นวัณโรคนะครับ
I'm dying, sister.
ผมใกล้จะตุยแล้ว
Eh?
I got TB.
Sister อีก
I got it. Beating a man to death <clears throat> for a few bucks. <sighs> I've lived a bad life.
<laughs> คนเราถ้ารู้ว่าเราใกล้จะตายนะ มันจะไม่อยากเอาอะไร สักอย่างนะ
All live bad lives, Mr. Morgan. We all sin.
อย่างน้อย ในช่วงเวลาชีวิตที่เหลืออยู่คุณก็ทำสิ่งดีๆก็ได้นี่หว่า
I know you.
อาเธอร์
Forgive me, but that's the problem. You don't know you.
What do you mean?
คุณหมายถึง อะไร
I don't know, but whenever we happen to meet, you're always helping people and smiling.
คุณก็รู้ นี่ ก่อนเราจะตุยเราสามารถสร้างสิ่งดีๆได้ในชีวิตไม่ใช่ว่าเราจะต้องรอให้ตัวเองตุยนะ
I had a son. He passed away.
ยังมีเวลาลมหายใจ อยู่
I had a girl who loved me. I threw that away. My mama died when I was a kid. And my daddy, well, I watched him die.
ผมมัน เลว <laughs>
That weren't soon enough.
พระเอกเราสิ้นหวังนะ แต่ก็ ยังไม่สิ้น
My husband died a long time ago.
ความอยากจะทำความดีนะครับ
Life is full of pain, but there is also love and beauty.
What am I gonna do now?
ผมควรต้องทำอะไร
Be grateful that for the first time
ถึงจะมี ความหมายในชีวิต
you see your life clearly.
อันดับแรก ทำใจให้สบาย
Perhaps you could help somebody.
หาอะไรดีๆทำ
Helping makes you really happy.
ในชีวิต ก่อนตาย อะไรที่เป็นความดีทำให้เยอะๆอย่างน้อยตายก็ยังได้ไปสวรรค์นะเว้ยอาเธอ ร์
Believe in nothing.
ไม่อยากจะเชื่อเลย
Often neither do I.
ว่าผมจะยังอยากจะทำความดี
But then I meet someone like you.
ฉันเชื่อนะว่าคุณยังเป็น คนดีนะ
Everything makes sense.
จริงๆแล้วคุณเป็นคนดี
You're too smart for me, sister.
<laughs> ผมนี่นะคนดีโอ้ผมทำเลวมาตลอดชาติ ตลอดชีวิต
I'm afraid.
ผมเสียใจมากเลย
There is nothing to be afraid of, Mr. Morgan. Take a gamble that love exists and do a loving act.
เออ ชิด
All aboard!
รถไฟจะออกแล้ว เร็วๆหน่อย
I shall try.
มาผมช่วยถือ
I know you will.
คุณรู้ว่าคุณต้องทำอะไร อาเธอร์คุณเป็นคนดี
Goodbye, goodbye,
bye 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 Mister Morgan
goodbye.
Sister?
โชคดีครับ sister sister ให้ข้อคิดดีๆกับอาเธอร์นะครับ อย่างน้อยเกิดมาสักชาติหนึ่ง ก็ทำความดีก่อนตาย อย่าตายอย่างไร้ค่าไว้อาเธอร์ ในฐานะที่กูเป็นคนเล่น จากนี้ไป ฉันอาเธอร์ จะขอไถ่ถอนบาปทั้งหมดด้วยการสร้างความดีอย่างเดียว ความชั่วไม่ทำอีกต่อไปแล้วเว้ย นี่เป็นสัจจะ โดยมีม้าตัวนี้เป็นประจักษ์พยาน <laughs> อีขาวเป็นประจักษ์พยาน กูจะเป็นคนดี
Let's go, girl.
จะไม่ตกเป็นเหยื่อของคนชั่วให้หลอกใช้แล้วเว้ยวะ น้องขาวของฉัน <laughs> เอาอะไรให้ม้าเรากินเว้ย เอาข้าวโพดให้มันกิน
You're okay, girl.
เพื่อนเกลือเอาข้าวโพดกินซะ ดีดกัปตันมอนโรดีดซ้ายดีดขวากัปตันมอนโร <laughs> ตลกตรงนั้นดิ เวลาม้ามันตกใจ เอาละต้องไปทำภารกิจหาความดีทำเว้ย เราต้องสร้างความดีเยอะว่ะอาเธอร์ อย่าให้ชีวิตสูญเปล่าเว้ย ก่อนตายต้องสร้างความดีเยอะๆนะเว้ย